คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้เราก็มาเจอกันเย็นเลยนะทุกคนก็ไม่น่าเย็นแล้วแหละน่าจะเริ่มดึกแล้วนะ ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้ว อ่ะรอบนี้วันนี้ก็มาอยู่กันหน้าเกม Cleopatra นะคะ แต่ว่าไม่ได้มาในช่วงเวลา Jackpot Time นะ อ่ารู้สึกว่ารอบล่าสุดที่มีก็จะเป็นรอบบ่ายเนาะก็บ่ายแก่ๆแล้ว แต่ว่าเรามาเล่นไม่ทันนะ แล้วก็รอบนี้ก็มาเล่นเกม คีโอ นอกช่วงเวลาด้วย อ่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะทุกคนสำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะ ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมนะคะ ที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะในเวลานั้นๆนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน อ่ะของแบบนี้มันก็ไม่ได้มีเสียอยู่แล้วเนาะ อ่ะก็แมวโอ้โห แตกดีอยู่นะแมวเบ็ดสามด้วย แตกในพร้อม อ่ะก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคนไป let's go อ่ะมาค่ะทุกคนทุนวันนี้เราสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาท อ่า น่าจะต้องเป็นเบ็ดสี่นะสำหรับการซื้อฟรีนะ คีโอ คีโอนี่ซื้อฟรีเบ็ด น้อยๆก็มีสิทธิ์แตก โหดอยู่นะทุกคน ถ้าเราหมุนแล้วมันไม่ลงดำอะนะ สักบวกสามบวกสี่นี่ก็โอเคแล้วนะ ตัวคูณ อื้อหือ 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 อ่ะ พอดีกว่า พอและตัวคูณบวกทีละสาม แค่นี้ก็เสี่ยงแล้วนะ อืม ตัวแรกก็ไหลคีโอไปเลย ไหลยาวๆ สวย เก้าตัว อื้อหือ อ่ะ ร้อยแปดสิบ ขอให้มันคอมโบยาวๆก็พอทุกคน เพราะว่าตัวคูณมัน มันขึ้นจากการคอมโบไง มีสิทธิ์ มีสิทธิ์แตก โหดอยู่สำหรับเบ็ดน้อยๆ แต่ถ้าซื้อแล้ว ไม่ไหลไม่คอมโบเลยนี่ก็ ไม่ไหวนะ เพราะว่า แค่หมุนไม่ให้มันลงดำก็ยากแล้ว อือหือ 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 ถือว่าโอเคอยู่ ห้าตัว อ่ะ ได้อยู่ คูณยี่สิบสอง สองร้อยยี่สิบ สวยเพื่อน โอ้โห โอ้โห แต่ก็โอเคนะทุกคน เบสสี่ได้มาห้าร้อย อืม ได้เพิ่มอีก ร้อยสิบสองบาท หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ไหลนอกยากอยู่ คีโออ่ะ เข้าฟรีเองก็ ก็ยากพอสมควร อือหือ อืม ยาก เหมือนที่พูดนั่นแหละ เพราะว่า ส่วนใหญ่มันก็จะไหลให้สองตัวนะ ไม่รู้เพื่ออะไร อื้อหือ อุ้ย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 โอเค อ่ะพอ ตัวคูณเพิ่มบวกสามบวกสี่อย่างที่บอกแล้วทุกคนพอแล้ว เอ้ยไม่ใช่ บวกสามบวกสองก็ได้นะ บวกสี่นี่ก็ยากอยู่นะ ได้ทีละบวกสามนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ไม่ลงดำอ่ะ อื้อหือไหลยาว อื้อหือ เก้าไหลยาว ไหลอีก คูณยี่สิบห้า อื้อหือสิบแปดตัวแล้วเพื่อน ยี่สิบตัว เออยี่สิบสอง อื้อหือคูณสามสี่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่บาท หมุนแรกก็ได้ทุนคืนแล้ว สวย เอ้ย เก้าสิบสองบาท อื้อหือตัวนี้ตัวใหญ่ แต่ไหลน้อย แต่ตัวคูณเราเยอะไง ได้แค่นี้เราก็สามร้อยหกสิบบาทแล้วอะ สวย เออ ไหลไป ไหลไป ไหลอีก อื้อหือ scatter ขัดจังหวะมาก โอ้โห ห้าร้อย โอ้โห scatter อีกแล้ว แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าให้นะ แต่ว่ามาขัดน่ะ ขัดกูอีกแล้ว โอ้โห อ่ะ จบ คูณห้าสิบแปด พันสาม อ่า ปรับเป็ดดีกว่านะ มา เออ เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน ปั่นทิ้งไปก่อน ปั่นทิ้งไปก่อน สักนิดนึง อื้อหือ อื้อหือ ได้อยู่ ยี่สิบ เอา เข้าเองเปล่า ไม่ต้องซื้อ ลุ้น ลุ้นไปงั้นแหละ ก็รู้อยู่แก่ใจอะว่ายาก อืม อ่ะ กูซื้อเองเลย มา ลุ้นมาสองรอบไม่เข้าเลย เอ้ย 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 เหี้ย โอ้โห ไม้นี้ถ้าลงดำนี่คงต้องกลับไปซื้อเบทห้าเหมือนเดิมแล้ว สวยเพื่อน เอ้ย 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 โอเค พอ ยากกว่าไอ้แปะอีกนะ เอาจริง อะไรที่ต้องหมุนเพื่อเอาตัวคูณเนี่ย ยากหมดแหละ เอา scatter สองตัวว่ะ โอ้โห สวย combo อยู่ สวย scatter อีกตัวหนึ่ง อีกตัวเดียว อุ้ย ไอ้เหี้ย แตกในเฉย ยังไหลต่อ อืม ยังไหลอยู่ สิบห้าตัว สวย สิบเจ็ดตัว คูณยี่สิบแปด อื้อหือ ได้แค่นี้ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด แค่นี้ก็ได้เจ็ดร้อยแล้วนะ บวกไปอีกสิบ ได้สักแตกในขนาดนี้ได้สัก สัก สองสามพัน สี่พันไป เออ สี่พันไม่น่ายากนะ สำหรับ ยี่สิบหมุน อือหือ แต่ไม่คอมโบเลย โอ้โห ไม่ไหลเลย เออ ไหลหน่อย ไหลหน่อย โอ้โห ไหลอยู่สามช่อง โอ้โห โอ้โห เนี่ย ชอบมาขัดแบบเนี้ย แทนที่จะได้คอมโบต่อ โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห หมดกัน สี่พัน ที่หวังไว้ โอ้โห โอ้โห เซ็งเลยทุกคน ไอ้เหี้ย อุตส่าห์แตกใน แล้วคือแบบ ดูดิ ไม่ไหลเลยอ่ะ โอ้ ดอกสุดท้ายได้อยู่ อื้อหือ อืม อ่ะ พันแปดก็เอาวะ สามพันได้อยู่ ไม่ถึงสี่พันนะทุกคน อ่ะ พอแค่นี้ดีกว่านะ ก็สำหรับทุน สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท เราได้มา สามพันสองร้อย ห้าสิบเจ็ด บาทนะ โอ้โห เสียดายมาก แตกในแต่ว่าไม่ไหลเลยอ่ะ โอ้โห โชคดีที่มาไหลคีโอให้อยู่สามแถว ไอ้เหี้ย อ่ะ ก็พอแค่นี้ดีกว่านะ สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ หมวกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ โอเค ไปละทุกคน บ๊ายบาย